แล้วนอกจากนั้นครับ หลังจากนั้น ต่อมาเรื่อยๆจนมาถึงยุคปัจจุบัน หลายๆ ครั้ง พอองค์กรพุทธจะขอให้มีการประกาศศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติบรรจุไว้ในรัฐธรรมนูญ เดี๋ยวมาดูนะฮะว่า มาพูดถึงพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติแล้วท่านสนับสนุนไหม ในขณะเดียวกัน มีการ โจมตีเรื่องวัดพระธรรมกายด้วยนะครับ วัดวารามต่างๆ ไม่น่าเคารพ นะฮะ
แสดงว่าอาจารย์ก็ไม่เห็นด้วยกับการที่เขากำลังรณรงค์ที่จะให้พุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติ
อันตรายสิครับ เพื่อนเราที่สามจังหวัดทางใต้เขาว่าไงครับสามจังหวัดทางใต้เขาไม่มีสิทธิ์เท่าเราเลยครับ แล้วเพื่อนเราหลายคนที่เขาถือคริสต์นะครับ
เพื่อนเรานะฮะ เพื่อนเรา3จังหวัดชายแดนภาคใต้ เพื่อนเราในที่นี้หมายถึงเพื่อนเราคือมุสลิมใช่ไหม เอาใหม่นะฟังใหม่ดูอีกทีนะครับ อาจารย์ไม่เห็นด้วยที่เขารณรงค์ให้ศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติใช่ไหมไปดูอาจารย์สอนศิลักษ์พูดว่าไงนะครับ
กำลังรณรงค์ที่จะให้พุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติ
อันตรายสิครับ
อันตรายดีครับ เพื่อนเรา 3-4 จังหวัดชายแดนภาคใต้เขาจะว่าอย่างไรคำว่าเพื่อนเรานี่หมายถึงว่ายังไงฮะ หมายถึงมุสลิมด้วยกันใช่ไหม อาจารย์สอนศิลักษ์ครับ
เพื่อนเราที่สามจังหวัดทางใต้เขาว่าไงครับสามจังหวัดทางใต้เขาไม่มีสิทธิ์เท่าเราเลยครับ
แต่ยังไม่เห็นคลิปของอาจารย์สอศิลักษ์นะครับที่มาพูดถึงเรื่องการแบ่งแยกดินแดนนะฮะอยากรู้เหมือนกันนะครับว่าท่านจะพูดอย่างไร นะครับ แต่เป็นสิ่งหนึ่งที่อยากจะสอบถามนะเพราะว่าท่านเองเป็นบุคคลที่อยู่ตั้งแต่ในยุคหลัง 2475 นะครับเพราะตามบัตรประชาชนเนี่ยท่านเกิด 2476 นะครับแต่ก็คือมีการถ่ายรูปกับ ท่านปรีดีพนมยงค์ด้วยนะครับ